มาแล้วเลขเด็ดเชียงใหม่ ขายดีจนเกลี้ยงแผง นักธุรกิจดัง ร่วมลุ้น บนมะลิล้านพวง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ เมื่อเวลา 9.00 น. วันที่ 14 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ประชาชนพากันออกหาซื้อเลขเด็ดกันตามแผงต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งย่านตลาดสดตลาดเช้า ย่านถนนมหิดล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ย่านถนนเชียงใหม่ลำพูน อำเภอสารภี ย่านถนนเชียงใหม่ หางดง ย่านถนนคันคลองชลประทาน ที่แผงหวยตั้งขายกันข้างถนน โดยเลขที่ขายดีเกลี้ยงแผง เป็นเลขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งเลขพ.ศ.และเลขค.ศ.ด้านนางสาวพลอยไพรินทร์ เจ้าแม่คำนวณเลขเด็ดจากโหรดวงดาวภาคเหนือ เผยว่าหวยงวดนี้ออกในวันพุธที่ 16 ธันวาคม 63 เลขคู่วันคือเลข 4 8 เลขคู่มิตรคือเลข 2 มาแน่นอนใครเล่นเลขวิ่งเข้าเป้าแน่ แม่นมาทุกงวด ครับช่วงท้ายคลิปนะครับแอดก็มีตัวเลขมาให้ได้รับชมรับฟังนะครับจากเชียงใหม่นะครับยังไงก็ตามนะครับดวงก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ